ไทยไทย Mouth to Mouth
มาค่ะอยู่กับแป้งแล้วก็พี่แก้วกันต่อเนื่องเลยนะจ๊ะกับไทยไทยเมาส์ทูเมาส์ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ของเรานะคะ ก็เป็นข่าวข่าวน่ารักน่ารักของครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่านะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณดีเจแมนแล้วก็น้องใบเตยอาสยามนั่นเองหลังจากที่เพิ่งจะคลอดนะคะ ลูกสาวหน้าตาเนี่ยน่ารักน่าชังเหลือเกินนะ แฟนคลับเนี่ยก็เรียกว่าเข้าไปคอมเมนต์ยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งชื่อเพราะเพราะว่าน้องเวทมนต์พี่แก้วนะคะ
อืม
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็พาน้องนะคะมาเปิดตัวผ่านรายการคุยแซบโชว์นั่นเองค่ะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ดูถึงความน่ารักน่าชังของน้องนะคะ แล้วก็เผยที่มาว่าที่ต้องคลอดวันที่ สิบสาม สิงหาเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อแบบสายมูสุดๆกันเลย จะเป็นยังไงติดตามข่าวนี้ค่ะ
ค่ะ
ใบเตยแมนเผยครั้งแรกที่มาฤกษ์คลอดน้องมูเตลูขั้นสุด
อืม
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ทราบมาก่อนหน้านี้เนี่ยน้องใบเตยตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะคลอดน้องแบบธรรมชาตินะคะ
เออ
แต่ว่าอ้าวทำไมเปลี่ยนมาเป็นผ่าคลอด น้องใบเตยก็บอกว่าพี่แมนเป็นคนมูเตลูมาก
อืม
ดูฤกษ์ดูยามว่าวันนั้นเหมาะแก่การผ่าตัดมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนทางด้านพี่แมนเนี่ยก็บอกว่าถ้าการคลอดธรรมชาติดูฤกษ์ไม่ได้
อืม
จองห้องก็ไม่ได้ เหตุการณ์เฉพาะหน้ามันอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ
อืม
ผมเอ่อที่ฤกษ์วันนี้เนี่ยผมเป็นคนชอบลองของ อืม
เออ
ไปถามอาจารย์แล้วเราก็นั่งปฏิบัติเองด้วย เป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นแรมเก้าค่ำเดือนเก้า
โอ้
เป็นเทวีฤกษ์นะคะ เป็นฤกษ์ที่ดีมากของสุภาพสตรี และเลือกวันพฤหัสเพราะใบเตยเกิดวันพฤหัส แม่ผมก็เกิดวันพฤหัสเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยเลือกช่วงเวลาเที่ยง สิบเก้า นาทีนะคะและคิดว่าหมอชั้นหนึ่ง
ค่ะ อืม
ทานข้าวเสร็จและกำลังรีแลกซ์เออ
เออ <laughs>
และเลข สิบเก้า นะคะ เป็นการบวกตัวเลขทั้งหมดได้เก้า ได้เก้าหมดเลยอ่า
อืม อืม
ผมเองก็ชอบเลขเก้าด้วย แล้วก็เป็นวันเกิดของเทพเจ้ากวนอูไปอีกนะคะ
อ๋อ เขามี story ที่มาเยอะนะคะคุณขา
โอ้โห แบบ
แล้ว
หลายชั้นมาก
หลายชั้นสลับซับซ้อนเหลือเกินนะคะแล้วน้องใบเตยก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเราเองก็กลัวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าตอนเข้าไปห้องคลอดเนี่ย คือตอนนั้นก็คือรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนเข้าไปไม่กลัว แต่ว่าก่อนเข้าเนี่ยเขาจะอธิบายแบบต้องอย่างงั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
พอฟังแล้วก็รู้สึกแบบว่า เออ ก็ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะเขาเอามาอธิบายให้เราฟังก่อนนะ
อืม
ส่วนทางด้านของคุณแมนก็บอกว่าผมเองเนี่ยก็ชวนคุณหมอคุยนะ เฮฮาไม่อยากให้น้องใบเตยเนี่ยเครียด คุณหมอก็บอกให้ผมเนี่ยเป็นคนประกาศเวลาที่จะเอาลูกคุณออกมาเลย
ค่ะ
พอเวลาเที่ยง
อืม
สิบเก้า นาที ผมก็ตะโกนบอกหมอเลยครับว่าหมอเวลานี้แหละออกเลยออกเลยเอาเลย
อ่า อ่า
เออนะคะการตะโกนบอกเวลา <laughs>
หมอก็จะดึงปรึ๊ดออกมา อืม เราผ่านจุดนี้มาแล้ว
เออเขาบอกว่าเห็นหน้าลูกสาวครั้งแรกน้ำตาไหลเลยครับ
นะคะ
อันนี้พี่แมนบอกไว้นะคะ
ค่ะ
อืม
อัตโนมัติแหละน้ำตาเป็นกันทุกคนเลย
ใช่ไหมคะ
นะคะ เพราะแบบว่าอยู่ดีมีอีกหนึ่งชีวิตแบบคลอดออกมาจากจากท้องอะไรอย่างงี้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องฤกษ์ยามเนี่ยต้องบอกว่า อ่าเป็นทุกคุณพ่อคุณแม่แหละแต่ว่าพี่แมนอาจจะแบบว่าละเอียดนิดนึง
เป็นความเชื่อเนาะ ค่ะ อา
นะคะ แล้วก็เอ่อในยุคนี้เนี่ย
จ้ะ
คือมันกำหนดได้อะเพราะว่าส่วนมากก็จะผ่าคลอด
อือๆ ๆ ๆ
เพราะว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่านะคะถ้าสมมุติว่าคลอดธรรมชาติแล้วแบบเฮ้ยมีปัญหาขณะที่กำลังคลอดอยู่แล้วแล้วคลอดไม่ได้
ค่ะ อืม อือ ๆ
เจ็บสองต่อจ้ะแม่จ๋า
ค่ะ อืม
ก็ต้องไปผ่าอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าแบบหมอคำนวณแล้วว่าอ่ามีความเสี่ยงตรงนั้นตรงนี้ก็เชื่อหมอก็ผ่าดีกว่า
อืม อืม อานะคะ
นะคะบางคนบอกอุ้ยคลอดธรรมชาติได้แบบเรียนรู้เอ่อรสชาติของความเป็นแม่คนผ่าคลอดก็ไม่ต่างจ้ะแม่จ๋า
เออ
<laughs> ได้เรียนรู้ตั้งแต่บล็อกหลังแล้วจ้ะแม่จ๋า
ใช่ไหม ใช่ไหม
นะคะ
ก็ถือว่าแล้วแต่แต่ละเคสแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องราวของเรื่องฤกษ์เรื่องยามเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะเหมือนให้สิ่งดีๆกับลูกตั้งแต่ลืมตาดูโลกขึ้นมานะคะการกำหนดฤกษ์ยามอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะไหนๆก็กำหนดได้แล้ว
สมัยนี้ก็ค่อนข้างนิยมเหมือนที่พี่แก้วบอกเนาะว่าเขาจะมีการดูฤกษ์ดูยามกันก่อนนะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่แต่ละบุคคลก็แล้วกันนะคะว่าใครที่อยากจะคลอดธรรมชาติอ่ะก็ได้ หรือว่าใครที่เน้นในเรื่องของตัวเลขฤกษ์ยามอะไรเงี้ย การผ่าคลอดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีทางเลือกที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องแล้วแต่คุณหมอด้วยเนาะว่าคุณหมอเห็นควรว่ายังไงกันนะคะ
ใช่ค่ะ อืมแต่ความแบบว่ากำหนดเวลาก็จะมีความกดดันคุณหมอนิดนึงเพราะระหว่างแบบกว่าจะกรีดกว่าจะซ้อมกว่าจะนั่นจะนี่บางทีมันไม่ได้คำนวณเวลาแบบเป็นเป็นนาทีเป็นวินาทีอะไรขนาดนั้นเนี่ยค่ะแต่ว่าหมอก็จะน่ารักก็คือเหมือนแบบเอ่อห้าสี่สามสองแล้วก็ค่อยดึงออกมาอะไรอย่างงี้เออใช่ใช่เราจะรู้สึกเลยว่าอ่ะดึงออกไปแล้วอะไรอย่างงี้
อา ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อย อา จ้ะๆอืม มีห้าสี่สาม นับถอยหลังให้ด้วยใช่ไหม <laughs> เออ แล้วเมื่อกี้เห็นภาพน่ารักมากนะ เป็นภาพที่น้องเวทมนต์เนี่ยแต่งตัวเป็นแม่มดตัวน้อยพี่แก้วแล้วเขาก็พาเบบีไปถ่าย
<laughs> น่ารักมากสีม่วงม่วงดำดำอ่ะอืม
เออ สมัยนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะ การที่แบบพาเด็ก
ฮิตฮิตจับจับมาปั้นท่าเพราะว่าตอนแรกข้อถ่ายรูปง่ายสุดแล้วเพราะเขากินกับนอน
อา
อืมเขาไม่ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะหลับ
ค่ะ อืม
เขาถ่ายง่าย
น่ารักมากเป็นคอลเลกชันแรก
จับปั้นได้ตัวยังนิ่มๆอยู่
เออ นะ ขอบคุณภาพประกอบ Instagram ของพี่ใบเตย และก็พี่แมนกันด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ไทยไทย Mouth to Mouth